สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับพระพุทธศาสนากับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกันนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นระบบเศรษฐกิจเพื่อแสวงหาทางออกจากวิกฤตเศรษฐกิจให้กับสังคมไทย ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก็คือ การที่พึ่งตนเองได้และปฏิบัติตนในทางสายกลางค่ะ หลักมัชฌิมาปฏิปทา การปฏิบัติตนในทางสายกลาง เป็นหลักคำสอนที่ปรากฏในพระธรรมเทศนากัณฑ์แรกของพระพุทธเจ้า คุณค่าขั้นสูงสุดของหลักมัชฌิมาปฏิปทา เป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์ และยังเป็นไปเพื่อการดำเนินชีวิตให้เกิดความพอดี เป็นแนวทางของการแก้ทุกข์ที่เรียกว่า อริยมรรคมีองค์8อริยมรรคมีองค์8 1. สัมมาทิฏฐิ คือการมีความเห็นหรือทัศนะที่ถูกต้องดีงาม 2. สัมมาสังกัปปะ คือการคิดแต่ในทางกุศลดีงาม 3. สัมมาวาจา คือการพูดแต่ในสิ่งที่ดีงาม 4. สัมมากัมมันตะ คือการกระทำแต่ความดีงาม 5. สัมมาอาชีวะ คือการทำมาหากินอย่างสุจริตไม่คดโกงเอาเปรียบ 6. สัมมาวายามะ คือความอุตสาหะพยายามประกอบความเพียรในกุศลกรรม 7. สัมมาสติ คือการไม่ปล่อยให้เกิดความพลั้งเผลอจิตเลื่อนลอยดำรงอยู่ด้วยความรู้ตัวอยู่เป็นปกติ 8. สัมมาสมาธิ คือการฝึกจิตให้ตั้งมั่นสงบอยู่เป็นปกติค่ะ การเชื่อมโยงระหว่างศาสนาพุทธและหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีความสัมพันธ์อันกลมกลืนกันอย่างมาก ภายใต้หลักการของภาวนาพุทธศาสนา ที่เน้นการดำเนินชีวิตอย่างมีสุขภาพใจและจิตใจ มีหลายคำสอนที่สอดคล้องกับแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น ทำเนียบปฏิบัติ สิ่งสำคัญของพุทธศาสนา เน้นให้ผู้ศรัทธาใช้ทรัพยากรอย่างมีความรับผิดชอบ และมีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิต ซึ่งสอดคล้องกับการเสริมสร้างเศรษฐกิจที่ยั่งยืน และป้องกันการใช้ทรัพยากรโดยไม่มีความจำเป็น อริยสัจ เน้นการทำงานอย่างหนัก และให้ความสำคัญกับการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเพิ่มคุณค่าของทรัพยากร และสร้างความเป็นอยู่ที่มั่นคงค่ะ การช่วยเหลือผู้ยากจน เป็นการทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าในการสร้างสังคมที่ยั่งยืน และเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจท้องถิ่น ดังนั้น ศาสนาพุทธและหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกัน ซึ่งการปฏิบัติตามหลักการนี้สามารถช่วยสร้างสังคมที่มีความยั่งยืน และเป็นประโยชน์ต่อทุกคนในสังคมได้ สรุปนะคะ ถ้าคนไทยปฏิบัติตามระบบเศรษฐกิจแบบพอเพียง ก็จะส่งผลให้เกิดภาวะเศรษฐกิจงอกงาม ธรรมงอกเงย คนก็มีความสุข ไม่เบียดเบียนใครให้เดือดร้อน ไม่มุ่งทำลายทรัพยากรธรรมชาติ และฝึกให้มนุษย์ตระหนักรู้ถึงศักยภาพในความสามารถที่พึ่งพาตนเองได้ สมดั่งพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า อัตตาหิ อัตตโน นาโถ คือ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน และปฏิบัติตามทางสายกลางของหลักมัชฌิมาปฏิปทา อีกทั้งยังต้องตระหนักถึงทรัพยากรที่นำมาใช้ดั่งคำสอนทำเนียบปฏิบัติ เมื่อใช้ทรัพยากรให้เกิดคุณค่า แล้วคำนึงถึงการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพด้วยอริยสัจค่ะ